สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กันมารีวิวบ้าน
ดีค่ะวันนี้มา กัน แล้วก็เราก็ไปดูบ้านกันเลยนะคะคือที่พวกเราสร้างเองนะคะ
กัน ใช่ค่ะ ใช่แล้วก็รีวิวบ้านของพวกเราด้วย
ใช่
โอเคเรามากันเลยนะคะ
ดูกันเลยนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นบ้านของพวกเรานะ ก็จะมี
มันสามารถนั่งได้นะคะ
ใช่ตรงนี้ก็จะเป็นเก้าอี้นี่
เก้าอี้ที่บังนะคะ
แล้วเราที่นอนอันนั้นก็พี่บังใช่ไหม
ใช่
ตรงนั้นมีน้ำด้วยนะทุกคน เราไปตรงไหนกันต่อดี
ตรงนี้คือโซนเข้านะคะ
ใช่
จะปิดก็ปิดแบบนี้ ไม่จะปิดก็ต้องใช้ผ้านะคะบังไว้อย่างนี้นะคะ
ใช่ค่ะอย่างนี้ แล้วก็เราก็ไปรีวิวบ้านของจริงๆกันดีกว่านะคะ มาช่วยรีวิวกันก่อนสิ อันนี้เธอขวัญข้าวรีวิวตรงทีวีหน่อยสิ มานี่
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นโซนทีวีนะคะ มีคลิปด้วยนะคะเป็นคลิปน้องลาบูบูนะคะ
กิฟฉันค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีลาบูบู นะคะ
ไปเก็บ แต่เราจะไม่รีวิวห้องนอนนะคะ เพราะว่าย่านอนอยู่ใช่ไหม แล้วก็มีคนอยู่เต็มไปหมดเลย
ใช่ ใช่
แล้วก็เราจะมารีวิว
โซนนั่งเล่นนะคะ
โซนนั่งเล่นนะคะ อันนี้เราเพิ่งเล่นกับเพื่อนไปนะคะ แล้วก็มาถ่ายคลิปนะทุกคนก็จะมี อันนี้เอาไปเก็บอันนี้ของย่า
ครีมนะคะ แล้วก็
ครีมของย่า อันนี้ก็เป็นของเล่นของขวัญข้าวซึ่งเปียกมาก อันนี้ก็เป็นเครื่องสำอางนะทุกคน
มันเปียก มันเพราะอะไรก็ไม่รู้แต่ว่ามันหายเปียกแล้วแหละ
ตรงนี้ก็จะเป็น
ขยะ
ฮะ ถังอันนี้ถังขยะใช่ไหม โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนสองห้องเลยนะ อันนี้บ้าน อันนี้ย่าเรานอนอยู่ห้องนี้
เธอ
ฮะ
เอาไอ้น้ำไอ้นี่เลย
โอเค
หนังสือ
หนังสือ อันนี้ก็เป็นหนังสือนะทุกคน อันนี้เป็นพัดลม อันนี้ก็จะเป็นกระจกไว้แต่งหน้านะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นรูปภาพวางของที่ระลึก
นี่นะคะ
อัน นี้คือปู่ อันนี้คือปู่ อันนี้คืออาผู้ อันนี้ก็เป็นที่ตู้เสื้อผ้าเหมือนกันแหละ อันนี้ก็เป็นที่เก็บ ตุ๊กตาของที่ระลึกเหมือนกัน
ทุกคนคือขาดไม่ได้เลยนะคือมันมียาตัวหนึ่งที่ดีที่สุดใช่ไหม
อะไร ใช่
ไปดูกันเลย
ไป
นี่นะคะคือข้าวโพดอะไรนะข้าวโพดคั่วนะคะเป็น
ข้าวโพดคั่ว อร่อยมากใช่ไหม
ใช่ใช่
ดูแลผิวดีมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนดูชัดๆนะ นี่ข้าวโพดคั่ว
ข้างในนะคะก็จะ เดี๋ยวพี่จะให้ดูนะถ้าเกิดว่าทุกคนน่ะกดติดตามทั้งหมดเท่าไหร่
ทั้งหมดไม่รู้เหมือนกัน
ทั้งหมด 4,000ละมั้ง
ไม่
หรือว่ายังไง
เอา61คนก็พอ
61 คนนะคะ ก็จะได้ดูข้างในนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
ลงมากดดูกันเลยนะ
ใช่ ถ้าใครเห็นคลิปนี้นะต้องมาดูโฆษณาของเรานะคะ เราจะไม่ดูเปิดเขาดูข้างในนะ5 ถึง 61 คนจะเปิดดูนะทุกคน เข้าใจไหม ถ้าเข้าใจแล้ว กดติดตามด้วยนะ โอเค เรามารีวิวเข้าเรื่องกันจ้า
ไทยก็จะเป็นน้องสกุชชี่นะคะที่สโลนะคะ
ใช่สโลว์มาก และ บ้านเราทำไมบ้านโล่งจังวะ ขนข้าวมารีวิว อันนี้ก็จะเป็นหลังฮะ
นี่นะคะ
อันนี้ไอ้ขนข้าวออกก่อน
อันไหนเธอลอง
ฉันขอสร้างไปฉันขอช่างก่อน
ดูนะคะ
เหยียบเหรอ
ใช่
โอ้ย30เลย อันนี้นะคะก็จะเป็น อันนี้ก็จะห้องครัว
ห้องครัว
ห้อง อันนี้ก็จะเป็นห้องครัวนะ อันนี้ก็เป็นตู้เย็นต้องใช้แรงหน่อย ก็อัดไปด้วยอะไรไม่รู้นะ อันนี้เขาทำอาหารกันอยู่นะพ่อแม่ทำอาหารกันอยู่ ห้องน้ำต้องมีอะไรมาก มีแค่ฝักบัว อันนู้นอันนี้อันนั้น
หนังสือนะคะ
หนังสือระบายสี
ใช่เนี่ยคนดูนะ ทุกคนดู อย่าเธอเอามาเอา
อะไร
ขยับเข้ามา
เธอหยิบเหรอ นี่
นี่นะคะเปิดดูนะคะ นี่จะเป็นเด็กนักเรียนไปโรงเรียนใช่ไหม
สมาย
ฮะ
สมาย
สมายไปว่า
สมายแปลว่ายิ้ม
สมายไปว่ายิ้มแปลว่า
พอเถอะ <coughs> นี่ก็เป็นพัดลมเหมือนกันนะคะ มีคนโทรมาค่ะ ขอโทษด้วยนะคะ คลิปก็จบด้วยแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย